สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้องเลย สวัสดี FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนยางไร่ธัชชานนท์ครับ คลิปนี้เจอกัน เช้าเช้าครับ เช้าเช้า มีที่6เอ้ยที่7ครับ เช้าที่7ของการเปิดกรีดยางนะครับเนาะ เช้าที่7แล้ว มีที่7แล้วครับ มาเบิ่งกันว่าน้ำยางสิมาไวบ่ครับผม อันนี้ <laughs> 5 มีด 6 มีดครับ ยังบ่ทันเปิดเต็มที่นะครับท่อน้ำยาง มันเข้มข้นอยู่มันเปิดมันก็ปิดไว้ครับ ไหลบ่ทันพอครึ่งชั่วโมงดอก บัด <laughs> นอกจากท่ายาได้พี่น้องเด้อ เปิดกรีดได้มายังสี่นี่เปิดฤดูกาลมาแบบนี้นี่ ท่ายานี่เฮ้ย ได้ไว้คัก แต่ว่าเจ้าสวนบ่ได้ใส่ยาครับ วันนี้อาจสิหามาใส่อยู่ดอกว่า ค่าใช้จ่ายบ่ทันค่าใช้จ่ายเด้อ แนบมีดเลยครับ แนบประมาณ แบบ15 องศา บ่ได้เป๊ะ 100% บ่ได้แนบ 90% เออ90 องศาครับ เอียงออกมานิดนึงครับ กันพุ่งบาด ไปอะไรอ่ะ ฮะ กันต่อครับผม บรรยากาศช่วงเช้าครับ อากาศดีวันนี้อากาศดีแต่ว่าเมื่อคืนลูกเมื่อกี้นี่โอ้ยฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องเลย กรีดยาง ได้เครื่องป้าได้ถอดเสื้อทิมครับ ร้อนมากอากาศร้อนมากแต่ตอนนี้ก็ยังเปียกขั้นในแหงอยู่เสื้อ เสียงไก่ขัน เสียงไก่ขันมีไก่ปลาน้ำครับ ว่าสวนยางมันติดตีนผู้ไงครับ มีไก่ป่าด้วยเด้อพี่น้องเลย อีกที่หัวนี่ครับ ดึงออกมาครับดึงที่เส้นครับ ซอยครับ ซอยเบียดซอยเบียด มีที่7แล้ว พ่อแม่มันปีที่10บัวกันผมจังสิไหลดี เพราะว่านั่นแหละครับ10มีด มีที่7ที่8ขึ้นไปหามีที่10นี่กำลังเริ่มสีออกแล้วมาดีแล้วล่ะครับ แต่ว่ายัง ไหลบ่โดน ไหลไม่นาน ท่อน้ำยางปิดไว้มันข้น บางต้นก็ออกหลายบางต้นก็ออกน้อยแล้วครับ ต้นที่สมบูรณ์ใหญ่ ก็ได้หลายก็ต้นน้อยนะครับเนาะตามธรรมชาติของเขาเลยครับ เห็นต่อครับผม มันจะปลูกข้าวโพดวะฟัง จิกหัวที่เส้นครับ ตวัดออกมาครับดึงที่เส้นออกมาครับ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นะต้นนี้หยดใบพี่น้องเอ้ยคุณนะ ผมร้อยกินแก้มมันหรือบ่ <laughs> แล้วก็กินแก้มไรดีที่พี่น้องเอ้ย ดูกัน บางส่วนก็ว่า15มีดปุ่นนี่ครับจังออก บางส่วนก็ว่า10มีด บางส่วนก็2มีด เพราะว่าทายา มี2ทายาออกเลย ออกนานออกเยอะด้วยถ้าทายา ใส่ครับผม ก็จะเสร็จแล้วล่ะ เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว สุดท้ายแล้วครับผม ตัวสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้ EP นี้ครับ ช่วงแรกๆเขาเปิดยางถ้าเกิดกรีดกระห่างที่จะหนาเนี่ยนิดนึงครับผม เพื่อตัดท่อน้ำยางเนาะมันอยู่ลึกครับ หลังจากที่มันออกดีแล้ว ไหลดีแล้ว เราค่อยขยับไปเป็นกรีดขี้บางนะครับเนาะพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เห็นพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้ที่มีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูช่วงน้ำกันครับ ลาพี่น้องแล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ